ดีครับ ตอนนี้ผมอาจารย์อ้น10แต้มนะครับ ได้อยู่ที่วัดโลกโมลีนะครับ ที่เมืองเชียงใหม่นะครับ ในเมืองเลยนะครับ ก็ที่นี่ก็มาโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ มีแต่รถสีขาวนะครับ ที่ยืนอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูประวัติดูความเป็นมากันนะครับ ก็หลั่งไหลเข้ามานะครับ น่าจะ มาถ่ายรูปมาชมมาทำบุญกันนะครับ เดี๋ยวจะมีทอดพระป่ากฐินกันนะครับ ในวันที่ 4 ขึ้นไปครับ ตอนนี้เราก็กำลังเข้ามาในเจดีย์ โลกโมลีนะครับ เดี๋ยวมาชมนะครับ บรรยากาศ ผู้ชมก็หนาแน่นนะครับ ดูนะดูบรรยากาศนะครับ ชาวพุทธชาวไทยนะครับ ก็มาสักการะนะครับ มรดกนะครับ ศิลปะล้านนานะครับ ก็สดสวยครับ ตอนนี้ เราก็ได้มายืนอยู่หน้า วิหารวัดโลกโมลีนะครับ ก็ทรง ล้านนานะครับ เป็นศิลปะล้านนานะครับ แท้ๆเลยนะครับ ประมาณ500 ปีมาแล้วนะครับ ก็ สดสวยงดงามนะครับ ครับด้านในวิหารก็มีพระพุทธรูปอยู่นะครับ พระประจำวิหารนะครับ ก็มาสักการะกันได้นะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับ ที่วัดโลกโมลีนะครับ ที่แห่งนี้เป็นวัดที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับเพราะไม่ได้ถูกทำลายในยุคครับ ตอนนี้ก็เราก็มาอยู่กันที่สถานที่สำคัญอีกหนึ่งที่นะครับ คือ มณฑปนะครับของ เจ้าแม่ มหาเทวีนะครับ ที่เป็น ครับ ศิลปภามหาเทวีนะครับ ที่เป็นคนกอบกู้และก็บูรณะที่แห่งนี้ไว้นะครับ เมื่อยุค 2570 นะครับ เมื่อพระเกศเกล้าได้ โดนปลงพระชนนะครับ ที่นี่นะครับ ก็ได้ถูกแม่จิรประภานะครับ สร้างเจดีย์ขึ้นมานะครับ เพื่อใส่อัฐินะครับ ที่เจดีย์โลกโมลีนะครับ ก็ความเป็นมานะครับ ก็เมื่อปี 2088 นะครับ ที่ก่อสร้างนะครับ ก็ได้เอาอัฐิมาไว้ในปีเดียวกันนะครับ ที่ ปลงพระชนไปแล้วนะครับ พระเกศเกล้านะครับ เมื่อ ครั้งต่อมานะครับ เมื่อ 2122 นะครับพม่าได้มายึดที่นี่นะครับ แต่ ก็ไม่ได้ถูกเผาทำลายนะครับ เพราะว่าได้อนุรักษ์ไว้ยกเว้นไว้นะครับ ก็เลยที่แห่งนี้เป็นที่สะสมประวัติศาสตร์เมืองล้านนาเชียงใหม่นะครับ ก็มาหาดูหาความรู้ที่นี่ได้ 100% นะครับ ที่แห่งนี้นะครับ วัดโลกโมลีนะครับ กับ เจ้าแม่จิตรประภามหาเทวีนะครับ ที่เป็นคนบูรณะและรักษาไว้นะครับ ครับฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับ ถ้าคนใดสนใจก็แวะเวียนกันมานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์อ้น10แต้มด้วยนะครับ ครับ